วันนี้พี่เมย์จะมาทำน้ำส้มคั้นดื่มกันค่ะ ทุกคนเป็นเหมือนพี่เมย์ไหมคะ คือถ้าเป็นส้มนะพี่เมย์จะทานแบบน้ำได้อย่างเดียวเลยนะคะ จะทานเป็นลูกๆไม่ได้นะ เพราะว่าไม่ชอบนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะพี่เมย์ได้ตัวนี้มาเป็นเครื่องคั้นนะคะ คั้นผลไม้แบบใช้มือกดง่ายๆเลย ไปตลาดจัดมาเลยค่ะ1โลนะคะ ส้ม วันนี้จะมาคั้นน้ำนะคะ เพื่อที่จะดื่มกันนะคะ เย็นๆเลย วิธีใช้เครื่องก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่พี่เมย์นะคะ ผ่าส้มออกเป็นครึ่งลูกนะคะ แบบนี้แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วเขาก็จะมีที่กดลงไปพอกดไปน้ำก็จะอยู่ตรงข้างล่างเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ไอตัวสีขาวพลาสติกสีขาวนะมันก็จะแยกกาก ไม่ให้ลงไปปนกับน้ำค่ะ พี่เมย์สารภาพเลยนะคะ ว่าซื้อเครื่องคั้นน้ำผลไม้แบบหลายยี่ห้อหลายชนิดมากเลยนะคะ เพราะเป็นคนที่ทานส้ม ทานแต่น้ำของมันนะคะ ก็เลยต้องคั้นแบบนี้ แล้วก็สารภาพเลยว่าชอบตัวนี้มากๆเลย เพราะว่าใช้ง่ายค่ะ แค่หั่นเอาลงใช่ไหมคะ แล้วก็กดก็จะได้น้ำเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ เราได้น้ำส้มแท้แล้วนะคะ 100% นะ แล้วก็เอาแก้วจัดใส่น้ำแข็งเต็มแก้วไปเลยค่ะ พี่เมย์ไม่ได้ปรุงเลยนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำเชื่อม ไม่ได้ใส่เกลือเพิ่มเติมเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ วันนี้ขอทานแบบน้ำส้มแท้ 100% เลยแล้วกันนะคะ โดยไม่ปรุงแต่งเลย ได้น้ำมาเยอะแบบเยอะมากๆเลยค่ะ ปกติคั้นไม่เคยได้น้ำเยอะขนาดนี้เลยนะคะ นี่ก็เลยค่ะจัดใส่แก้วไปเลยนะคะ แถมเนื้อตกแต่งข้างบนแก้วอีกนิดหน่อย พี่เมย์จะบอกว่าตอนนี้ราคาดีมากค่ะ 1 แบงค์แดงมีทอนค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ 1 แบงค์แดงมีทอนเท่านั้นนะคะ วิธีทำความสะอาดง่ายๆเลยพี่เมย์จะทำให้ดูนะ ก็นี่เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวแยกกากนะ เราดึงออกมาได้เลย แล้วก็เอาน้ำฉีดๆล้างๆได้เลยค่ะ ส่วนตัวเครื่องก็ใช้น้ำฉีดได้เหมือนกันนะคะ เพราะเป็นแบบเมนนวลนะคะ เป็นแบบมือนะ เป็นแบบมือกดนะคะ เลยแบบไม่มีสายไฟไม่มีอะไรเลย เราล้างได้เลยทำความสะอาดน้องได้เลยค่ะ น้องก็จะมีแค่แยกมาแค่2ชิ้นนะคะ ล้างเสร็จก็ใส่กลับที่เดิมแบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้าอยากทานน้ำส้มคั้นอร่อยๆนะ แล้วเป็นน้ำส้มแท้ที่เราคั้นเองก็นี่เลยมีเจ้าเครื่องนี้ก็อุ่นใจเลยค่ะ พิกัดที่ตะกร้านะคะ